ครับจากการที่ผมได้ลงพื้นที่ไปหาเสียง แล้วก็พูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มม้งนะครับ กลุ่มลีซู กลุ่มอาคา กลุ่มปกยอนะครับ คำถามหนึ่งที่เราเจอก็คือว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำได้อย่างไรนะครับ เรื่องนี้เป็น นโยบายหลักของพรรคก้าวไกลนะครับ เราเห็นว่าในยุคสมัยปัจจุบันมีเงื่อนไขหลายประการที่ทำให้ สินค้าทางการเกษตรของเราเนี่ยไม่มีราคา แล้วก็เกษตรกรไม่มีอำนาจในการต่อรอง ประการที่หนึ่งก็คือ กรณีเส้นทางรถไฟจีนนะครับ อันนี้เป็นปัญหาสำคัญอันหนึ่งนะครับ ที่ทำให้สินค้าทางการเกษตรที่มาจากจีนเนี่ยลงมาตีตลาดที่ไทยนะครับ อันที่สองก็คือ การรับรองมาตรฐานนะครับ ปัจจุบันหลายๆประเทศนะครับ โดยเฉพาะตลาดในยุโรปในอเมริกาในญี่ปุ่นนะครับเขาจะต้องมีการรับรองมาตรฐานถึงจะส่งออกไปยังประเทศเหล่านั้นได้นะครับ ในเมื่อเราไม่มีการรับรองมาตรฐานให้แก่เกษตรกรที่ถือครองที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ไม่สามารถที่จะ ส่งสินค้าของเราเนี่ยไปยังประเทศเหล่านั้นได้นะครับ นโยบายของพรรคก้าวไกลก็คืออันที่หนึ่งก็คือการเปิดตลาดโลกนะครับ โดยพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเดินสายในการเจรจากับต่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะทำให้สามารถกระจายสินค้าทางการเกษตรของเราเนี่ยไปยังประเทศต่างๆได้นะครับ อันที่สองก็คือการรับรองมาตรฐานพรรคก้าวไกลจะดำเนินการรับรองมาตรฐาน เพื่อที่จะทำให้สินค้าทางการเกษตรของเราเนี่ยส่งไปยังยุโรปอเมริกา ญี่ปุ่นออสเตรเลียนะครับ สามารถที่จะส่งไปได้ โดยมี โดยมีการพัฒนากลไกแล้วก็เงื่อนไขใหม่ๆนะครับ ที่ไม่ไปติดกรอบว่าถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์จะไม่สามารถออก หนังสือรับรองมาตรฐานให้ได้นี่พรรคก้าวไกลจะไปแก้ไขนะครับ อันที่สามก็คือ นโยบายหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งโรงงานแปรรูปสินค้าทางการเกษตรนะครับ การส่งเสริม เอส เอ็ม อี นะครับ การส่งเสริมให้เกิดผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยในท้องถิ่น อันนี้เป็นนโยบายหลักของพรรคก้าวไกลนะครับ จะสามารถทำให้ช่วยนะครับช่วย รับซื้อสินค้าทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ได้นะครับ อันที่สี่ก็คือเรื่องของการปลดล็อก สิทธิ์ในการใช้ที่ดินนะครับ ให้ คนที่มีที่ดินที่ปัจจุบันเนี่ยครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ในเขตป่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน ให้สามารถจัดทำฟาร์มสเตย์หรือว่าจัดทำการท่องเที่ยวในที่ดินของตัวเองได้นะครับ โดยเบื้องต้นรัฐจะออกเอกสารรับรองสิทธิ์ให้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อจะเป็น ประตูที่นำไปสู่การ ปลดล็อกเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ที่หลากหลายมากขึ้น ตรงตามความต้องการ ตรงตามตลาด ตรงตาม ยุคสมัยมากขึ้นนะครับ อันสุดท้ายก็คือ ราคาผลผลิตทางการ ขออภัยนะครับอันสุดท้ายก็คือราคาปัจจัยการผลิตที่สูงนะครับสวนทางกับราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ต่ำโดยเฉพาะปุ๋ยนะครับ พรรคก้าวไกลจะใช้ จะดำเนินการผ่านนโยบาย ทลายทุนผูกขาดนะครับโดยจะกระจายการ โดยจะกระจายแม่ปุ๋ยนะครับลงไปยังกลุ่มเกษตรกรเพื่อที่ทำให้ มีการผลิตปุ๋ยที่ราคาถูกลงแล้วก็ทำให้ คนเพาะปลูกมีทางเลือกในการ ใช้ปุ๋ยมากขึ้นนะครับโดยให้บทบาทแก่กลุ่มเกษตรกรนะครับสหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชนมีสิทธิ์ที่จะได้รับมีสิทธิ์ที่จะได้รับแม่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ผลิตปุ๋ยจำหน่ายปุ๋ยให้แก่กลุ่มเกษตรกรเองได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนโยบายในการแก้ไขปัญหา ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำของพรรคก้าวไกลนะครับ